สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำหัวไชโป๊วผัดไข่นะคะ หัวไชโป๊วค่ะ ถ้าเราอยากให้กรอบอร่อยค่ะ อย่าไปแช่น้ำร้อนนะคะ พี่น้องแช่น้ำเย็นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะน้ำน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะพี่น้องผู้ใดบ่อยากให้มันหวานแห้งค่ะแช่ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ รับรองว่าหัวไชโป๊วเราจะกรอบนะคะ จะไม่ไม่นุ่มค่ะพี่น้องย่าเคยเอาน้ำร้อนแช่ลวกออกค่ะ ปรากฏว่าหัวไชโป๊วเฮานี่นุ่มบ่แซ่บค่ะ นี่ค่ะ อืมเดี๋ยวแช่ ห้านาทีค่ะ จะมีความหวานอยู่แล้วก็จะมีความกรอบนะคะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปเยอะใส่ลงไปแล้วบ่พอค่ะ เมนูนี้ต้องน้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ ตามด้วยกระเทียม สับ หัวไชโป๊วผัดไข่กินกับข้าวต้มก็ได้กินกับข้าวสวยก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้จะใส่ไข่สองฟองค่ะ ที่สำคัญปรุงง่ายค่ะ เพราะว่าหัวไชโป๊วเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ยีไข่ให้แหลกเลย ผู้ใดบ่มักน้ำมันหลายก็อย่าใส่หลายคือเหย้าเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้เมนูนี้น้ำมันต้องเยอะนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเอาไข่ออกพักไว้ค่ะ นะคะ เอาหัวไชโป๊วลงไปผัด ผัดไฟกลางๆค่ะ นี่ค่ะ ผัดไฟกลางๆไปเรื่อยๆให้หัวไชโป๊วเราสุกโดนความร้อนจะมีความหอมค่ะ นี่ค่ะพี่น้องง่ายง่ายหัวไชโป๊วผัดไข่นะคะ เพราะว่ามันมีความหวานความเค็มในตัวแล้วค่ะนะคะนี่ย่าไปแช่น้ำหานาทีความหวานก็ลดลงแน่แล้วก็ความเค็มก็ลดลงแน่ค่ะ หลังจากนั้นใส่ไข่ที่เราพักไว้ค่ะ นะคะ ทีนี้ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะให้เพิ่มหอม แค่ให้ความหอมซื่อๆค่ะพี่น้อง บอกผิดบอกถูกแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอีกนิดนึง นี่ค่ะ ยุ้มลงแค่นี้แหละค่ะพี่น้องเพื่อว่าเป็นอย่างคือต้องใส่น้ำตาลทรายถามว่าหัวไชโป๊วหวานเพราะให้ไข่เขามีรสชาติค่ะ เพราะว่าไข่มันไม่หวานนะคะพี่น้อง ตามโดยชูรสหน่อยนึงค่ะ นะคะ หลังจากนั้นผัดอีกสักห้านาที สามถึงห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ หัวไชโป๊ของแต่ละเจ้าของแต่ละคนจะบ่คือกันนะคะ บางคนอาจจะสีเข้มกว่านี้ บางคนอาจจะสีอ่อนกว่านี้ แต่ของเรานี่ค่ะกำลังพอดีสีกำลังงามค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยใส่ลงได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแต่หน้าเยาเราบ่มักหรือว่ามันเหม็นค่ะเยาก็เลยจะบ่ใส่ หืม อร่อย โอเคเลยค่ะ เอาละค่ะ ปิดไฟเดี๋ยวเยาตักใส่จานให้เบิ่งแซ่บอีหลีค่ะ กรอบให้บ่ค่ะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ นอกนั้นโอเคเบิดซุอย่างค่ะ ค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ หัวไชโป๊ผัดไข่นะคะ พี่น้องที่สำคัญค่ะ หัวไชโป๊มันจะมีความหวานความเค็มในตัวด้วยจ้ะพี่น้องแนะนำอย่าเอาไปแช่น้ำร้อนเด็ดขาดมันจะไม่กรอบค่ะแช่น้ำธรรมดานะคะพี่น้องน้ำอุณหภูมิปกตินี่ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะ เอาความหวานออกนะคะ แล้วเราก็มาปรุงใส่น้ำปลานิดนึงน้ำตาลนิดหน่อยแล้วชูรสลงไปอร่อยค่ะ เป็นอย่างคือต้องใส่น้ำตาล เพราะว่าไข่ห้ามบ่มีความหวานที่สำคัญคือเราปรุงให้ไข่มีรสชาติแค่นั้นค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้กินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวต้มก็ดีนะคะ หรือว่าใครชอบความหอมโรยพริกไทยลงอีกนิดนึงค่ะอยู่นี่เขาเจ้าบ่มักเยอะก็เลยบ่ใส่นะคะ พี่น้องแซ่บนะคะ เมนูมื้อนี้แซ่บอีหลีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำมาค่ะ พี่น้องมากินข้าวนี่กัน เป็นหยังคือบอกทุ่งเซางามๆพ่อฝ้าวนะคะอย่ามาทำผักเขาแรงเพิ่นค่ะพี่น้องมาจ้า หัวไชโป๊ผัดไข่อร่อยอร่อยจ้า